คือว้านั่นไงนั่นไงโอ้โหมาเลยมาเลยจริงๆก็มาเลยมาสิฉันรอยืนแกเนี่ยเอาเชื่อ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 โอ้ เอาเด้อเอาเด้อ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 โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้โหซอมบี้แม่งไม่กัดไม่ปล่อยเลยเว้ยเอาเด้อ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 โอ้โหกระจอก สวัสดีค่ะ วันนี้นิวก็อยู่ในเกม Roblox นะคะ วันนี้โอ้โหดูสิวันนี้เหมือนเราจำลองมาอยู่ในเกม Minecraft เลยก็ว่าได้นะ ประเด็นคือมันมีซอมบี้ด้วยนะโอ้โหอยู่ตรงนู้นนั่นเองกำลังรบราฆ่าฟันกันเลยนะคะอ่ะโอเคในด่านนี้นะคะ มันก็จะจำลองว่าให้เราเนี่ยมาสร้างบ้าน Minecraft นั่นเอง ก็จะเห็นว่าจะมีเครื่องมือขุดเจาะนะคะแล้วก็มีธนูนะคะ แล้วก็มีดาบสำหรับเอาไว้ฆ่าซอมบี้นั่นเองอ่ะโอเค ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวนิวจะเริ่มมาทำการสร้างนะคะบ้านใน Minecraft กันนะคะเพื่อป้องกันซอมบี้มาลุกลานเรานั่นเองโอเค ตอนนี้ซอมบี้เนี่ยมันสามารถเข้ามาในตัวบ้านของเราได้นะเราก็ต้องรีบสร้างก่อนเป็นอันดับแรกเลยโอเค ตอนนี้นิวมีตังค์อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย230นะคะ ก็เดี๋ยวขอซื้ออะไรที่มันแบบถูกๆก่อนแล้วกันนะ อันนี้อะไรต้นไม้เหรอ โอ้โห อันแรกมาก็ได้ต้นไม้เลยนะคะเออเหอต้นไม้ใน Minecraft นะคะ เป็นบล็อกๆแบบนี้นั่นเอง โอ้อะไรเนี่ย โอ้ no อะไรเนี่ย ตอนกลางคืนซอมบี้จะบุกออกมา คือว้านั่นไงนั่นไง โอ้โหมาเลยมาเลย จริงๆก็มาเลยมาสิฉันรอยืนแกเนี่ยเอาเชื่อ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 โอ้ เอาเด้อเอาเด้อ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 โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้โหซอมบี้แม่งไม่กัดไม่ปล่อยเลยเว้ย เอาเด้อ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 โอ้โหกระจอกมาก โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปฆ่าซอมบี้ก่อนแล้วกันนะ เอ้ยมาดิมาดิมาดินาย โอ้โห ซอมบี้กันโอ้โหมีซอมบี้ผู้หญิงด้วยนะ ซอมบี้ผู้หญิงตัวนี้เอ้ยจุ้ยเอ้ยจุ้ยโอ้โหกัดกัดกัดเหรอกัดเหรอกัดเหรอนี่เป็นไงเล่าเอ้ยจุ้ยโอ้โหแหลกเป็นเสียงมาสิ นิวว่าตอนนี้นิวว่านิวไปสร้างบ้านดีกว่านะ <laughs> มัวแต่สู้กันนะ โอเค เดี๋ยวเอาตังก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มีต้นไม้แล้วนะ ต้นไม้ ต่อไปก็อันนี้ก็แล้วกันนะ คืออะไรเนี่ยช่วยครับโอ้โหแค่พื้นก็ปาไป100นะคะ โอเค ต่อมาเอาอะไรอีกดีอะ มีอยู่200โอ้โห ตรงนี้คืออะไรอ่ะ50 บาท ต้นไม้แล้วกันนะ <laughs> ปลูกต้นไม้แล้วกันนะ ให้มันรอบๆบ้านนะ โอเค แต่ตอนนี้มันก็จะบอกด้วยนะคะ ว่านิวเนี่ยสามารถฆ่าซอมบี้ไปได้แล้วกี่ตัวนะ ตอนนี้ นิวฆ่าไปแค่3ตัวด้วยกัน ก็ถือว่าแหมยังน้อยอยู่นะ ก็เดี๋ยวสร้างบ้านก่อนละกันนะแล้วค่อยออกไปฆ่าซอมบี้อะตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนเดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนนะคะ โอ้โห ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นนะคะ ตังค์ตอนนี้ของเรา โอ้ ตอนนี้ซื้ออะไรได้บ้างเลยเนี่ย อ่ะ โอเค อันนี้80 80โอ้โห ตอนนี้ปลูกแต่ต้นไม้ได้นะอย่างนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยอ่ะ เอาตอนนี้ก็คือซอมบี้มันออกไปหมดแล้วนะเนี่ยโอเคเอาเฮ้ยโอ้โหนายมายิงเราทำไมเนี่ยโอ้อยากลองใช่ไหมอยากลองใช่ไหมอยากลองใช่ไหมมาสิมาสิมาสิเอาสิโอ้อยากลองใช่ไหมนี่ โอ้โหไหนล่ะไหนเล่าไหนเล่าชื่อนี่เป็นไงเล่าโอ้โห อยู่ดีก็มายิงธนูใส่โอ้โหรู้จักเราน้อยไปแล้วดีก็มายิงธนูใส่โอ้โหธนูปักหัวเลย <laughs> โอ้ยมันแม่นมากเอาซะธนูปักหัวเลยนะคะตอนนี้โอ้โหซอมบี้มาอีกแล้ว ซอมบี้มาอีกแล้วแล้วก็จัดการสิโอ้ย แม่งซอมบี้กระโดดได้ด้วยโอ้ยไปสิกระเด้งไปโอ้โหอยู่ไหนเนี่ยโอ้ซอมบี้มันกระโดดได้ด้วยนะคะโคตรเจ๋งโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยไปอยู่ <laughs> เดี๋ยว ไปอยู่อะไรข้างบนโอ้ย ตายซะตายซะโอ้โห โหไม่ไหวเลยจริงๆเอามาอีกตัวแล้วเอาสิมาสิมันมาทางบ้านเราบ่อยจังเลยวะโอ้โหซอมบี้ผู้หญิงนะตัวนี้เอ้ยชื่อเอ้ยชื่อเอ้ยชื่อโอ้โหมาสองตัวพร้อมกันขอทีละตัวก่อนแล้วกันนะเอ้ยโอ้โหตายตายเรียบโอ้โห จะตายแล้วตอนนี้เอ้ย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 โอ้โหซอมบี้แบบแข็งแกร่งมากเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหไม่ได้สร้างบ้านสักทีนะคะตอนนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าอันนี้แล้วกันนะคืออะไรเนี่ยปึ๊บโอเคเรามีกำแพงแล้วกำแพงบ้านโอ้โหมีกำแพงแค่ฝั่งโอ้โหมันเข้ามาได้แน่ๆเลยเนี่ย มาแล้วมาเปล่ามาเปล่าเข้ามาสิโอ้โหเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ต้องจัดการข้างนอกนะคะ เราจะไม่ยอมให้เอ้ยไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหมาสองตัวเลยคราวนี้ปุ๊บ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 โอ้โหซอมบี้บ้าเอ้ยโอ้โหมันวิ่งมาสองตัวผัวเมียช่วยกันเลยเนี่ยเอ้ยไปเลยไปเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะตายซะก่อนอ้าวตอนนี้ซอมบี้ออกไปแล้วนะคะโอเค ก็ได้เวลามันกลับไปนอนนะโอเคตอนนี้เราก็มาทำบ้านกันต่อนะตอนนี้ก็ได้กำแพงมาแค่ฝั่งเดียวนะคะตอนนี้ โอเคเราไปดูว่าอะไรมันถูกๆบ้างเราซื้ออันถูกๆก่อนแล้วกันนะอ่ะตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้คืออะไรเนี่ยคล้ายบันไดขึ้นไปนะคะชั้นสอง อ่ะโอ้โหตังแบบค่อยๆกระดึบขึ้นอย่างแรงเลยโอ้โห มาแล้วซอมบี้มาวันละกี่เวลาเนี่ยโอ้โห อ่ะโอเคตอนนี้โอ้โหตายละซื้ออะไรดี แค่ตังหลอมแหลมมากตอนนี้กันแล้วกันนะ เนี่ยบันไดขึ้นไปก่อนแล้วกันนะคะกำแพงอยากได้กำแพงอีกชั้นหนึ่งเนี่ยต้องเก็บตังค์อีก300โอ้ my god อ๋อเพิ่งรู้ว่าการฆ่าซอมบี้นะคะมันก็จะได้ตังค์ด้วยนะนี่ไง เดี๋ยวนิวลองฆ่าดูนะปึ๊บเมื่อกี้ถึงว่าตังค์มันโผล่มาจากไหนมันโผล่มาจากตัวซอมบี้ตัวนี้นั่นเองตัวละประมาณ30ดอลนะคะนี่มีค่าหัวด้วยเป็นไงล่ะ โอ้โหเอาเฮ้ยจะมาฆ่าเราทำไม โอ้โห นี่เอ้ยจุดนี่ไงถ้าเกิดเราฆ่าซอมบี้นะคะเราก็จะได้ตังค์ด้วยแต่ว่าโอ้โหมูลค่ามันช่างถูกเหลือเกิน อ่ะ นี่ไงปึ๊บโอเค โอ้โหก็จะได้แต่ละอัน <laughs> โอ้โห ตอนนี้ก็ฆ่าไป10ตัวแล้วนะคะตอนนี้โอเคตอนนี้เราก็เอ้ยไงโอ้โหมายืนอยู่ข้างหน้าเราแล้วตุ๊ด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 โอ้โห ปุ๊บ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 โอ้โหเจ้าซอมบี้จะหนีไปไหนเอาไปไหนเราโอ้ยแม่งหมดเวลา <laughs> หมดเวลาซอมบี้ออกหากินนะคะมันก็ต้องกลับถิ่นไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วโอ้โหมี300โอเคตอนนี้เราจะได้กำแพงอีกอันหนึ่งนะ มาเลย ชุบโอเคค่ะตอนนี้ได้กำแพงแล้วเย้ ก็ แต่ว่าก็ยังได้กำแพงไม่รอบรั้วนะ เราจะมาค่อยๆประดิษฐ์ประดอยกันต่อไปแล้วกันอันนี้มันเหมือนเป็นอะไรที่หลมหลบภัย <laughs> เหมือนหลุมหลบภัยหลอมเนี่ยค่ะเหมือนเป็นหลุมหลบภัยนะคะตอนนี้แหม โอ้โหแบบเท่มากนี่ได้เวลาซอมบี้ออกหากินอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป ทำการลบลาฆ่าฟันซอมบี้กันดีกว่า มาแล้วค่ะซอมบี้ยี่มาให้ฆ่าซะดีๆป๊บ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 คือเราต้องฆ่านะคะเพราะว่ามันได้ตังค์ด้วยนะก็ได้สัก30ดอลก็ยังดีนะคะตอนนี้ก็ฆ่าไปเรื่อยๆแล้วกันนะ นี่มาแล้วมาแล้วอุ้ยจ้าเฮ้ยป๊บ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 โอ้ย ป๊บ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 โอ้ยมาสิมาสิเจ้าซอมบี้ เอาไปไหนแล้วเฮ้ย โอ้โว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 ้เฮ้ยเฮ้ยนายซอมบี้ตัวนี้ของเรานะเว้ยโอ้ยมาแย่ง ไม่เป็นไรอ๋อเฮ้ยอ๋อ เดี๋ยวซอมบี้ล้มเมื่อกี้ซอมบี้คือล้มนะคะเอาไปไหนแล้วจุ๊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 โอ้โหกระเด้งไปนู่นเลยอะ <laughs> เมื่อกี้คือซอมบี้ล้มนะคะเมื่อกี้ เวลาฟันทีนึงนี่กระเด็นไปไกลไกลเราก็ต้องเดินไปฟันเอาเฮ้ยทำไมมันพลังมันเพิ่มวะ เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหตายเอ้ยโอ้โหใครมาฟันเราเนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้เราได้เท่าไหร่ละโอ้โหเพิ่งได้ไม่กี่บาทเองเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างเครื่องจักรกันต่อดีกว่านะคะตอนนี้มันมีเครื่องจักรด้วยก็ลืมไปว่ามันมีเครื่องจักรอ่ะมันทำให้แบบว่าเงินเพิ่มไวขึ้นนั่นเองก็ตอนแรกก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเอ๊ะเงินมันไม่ขึ้นอ๋อลืมสร้างเครื่องจักร <laughs> โอ้สุดยอด อ่ะโอ้ตอนนี้ซอมบี้ก็บุกออกมาอีกแล้วนะคะโอ้ปล่อยให้คนนั้นฆ่าไปคนเดียวแล้วกันนะเราก็ไม่เป็นไรเราจะไม่แย่งเขานะคะเพราะว่าเมื่อกี้โดนลูกหลงโอ้โหฟันเราซะงั้น อ่ะเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็รอให้มันผลิตไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็เดี๋ยวทำให้โรงงานมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก่อนละกันโอเคก็มาอีกอันนึงนะคะเฟียบเป็นเครื่องจักรของเรานั่นเองนี่ ก็จะมีสายพานนะคะเหมือน ด่านไทคูนทั่วไปเลยนี่ก็จะมีเครื่องจักรสายพานไปนี่ผลิตออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะอาจจะออกเป็นต้นไม้เพื่อมาทำบ้านเรานั่นเองก็นี่ไงยิ่งทำเครื่องจักรเยอะนะคะเงินก็เพิ่มขึ้นเยอะไวมากๆเลยนะคะแป๊บเดียวได้มา100 ดอลแล้วนี่เดี๋ยวเราไปดูนี้ว่ามันคืออะไรคะเนี่ย ชวบโอ้โหอันนี้มันเป็นรั้วนี่หว่าเฮ้ยตอนนี้เราจะมีรั้วรอบแล้วนะคะเหลืออีก2ด้านนั่นเอง รอกันต่อไปอ่ะโอเคตอนนี้นิวก็ได้รั้วมาทั้งหมด4ด้านแล้วนะคะตอนนี้บ้านของนิวก็มีรั้วล้อมรอบแล้วซอมบี้ก็จะไม่สามารถเข้ามาได้ในทางทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนี่ยเข้ามาไม่ได้แน่นอนนะคะก็โอเคตอนนี้นิวก็มีรั้วครบแล้วนะคะก็โอ้โหแสงสวยมากนะคะแสงของ วันรุ่งขึ้นหรือแสงของกลางวัน <laughs> ก็ยังมีซอมบี้อยู่เรื่อยๆนะตรงนู้นอ่ะอ้าวตอนนี้เวลานี้ซอมบี้ได้หายไปแล้วนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเน้นการสร้างบ้านกันต่อแล้วกันนะให้เขาฆ่ากันไปแล้วกัน โอเคตอนนี้นิวก็ฆ่ามาประมาณ13ตัวด้วยกันนะคะก็ฆ่าแค่พอประมาณพอนะคะเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านให้มันเสร็จดีกว่าโอเคก็มาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรอีกตรงนี้คืออะไรเนี่ย House Full อ๋อเป็นแท่นขึ้นไปนั่นเองนะคะก็จะมีโอ้โห มีอะไรอยู่ข้างบนอีกมากมายเลยอะโอ้ my god ตรงนู้นเหมือนกันนะคะตรงนู้นก็จะมีอะไรให้เราสร้างอีกมากมายเช่นกันก็เดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นอะไรกันบ้างนะคะตอนนี้ก็ขอเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนละกันโอเคค่ะก็อุ้ยตรงนี้ก็ตังค์ก็เพิ่มขึ้นโอ้ซอมบี้มาอีกแล้วเนี่ย ก็ให้เขาฆ่ากันไปก่อนแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าโอ้โหตอนนี้มีตังค์อยู่300โอเคนี่คืออะไรเนี่ยอะไรอะเป็นบล็อกขึ้นมาเฉยๆเหรอคือบล็อกอะไรอะดูดิมีไฟบล็อกแบมแบม เหมือนเตาผิงนะคะ <laughs> หรือเปล่าอะน่าจะใช่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาถูกๆก่อนละกันคืออะไรบ้างเนี่ยอ๋อมีเก้าอี้ด้วยนะคะโอ้โห สุดยอดโอ้ยนั่งได้ด้วยนะคะตอนนี้อ้าวเฮ้ยเรานั่งอยู่ปะวะ <laughs> เนี่ยนั่งได้ไหมเอ๊ะนี่นั่งได้ด้วยโอ้โห นี่ตอนนี้เราก็ได้เก้าอี้มาแล้วอันนี้คืออะไร table โต๊ะแน่นอนนี่แล้วก็มีโต๊ะนะคะ ว้าวสุดยอดเลยแล้วก็มีโต๊ะตรงนี้ เป็นโต๊ะกินข้าวนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูตรงอื่นดิ อ่ะเดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อนละกันนะตอนนี้ตังค์ก็กระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆกระดึบขึ้นทีละอันทีละอันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ว่าคืออะไรเนี่ย300เอาที่แบบพอซื้อได้ก่อนนะคะ อะไรอ่ะอ๋อเหมือนเป็น กำแพงขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะในตัวบ้านโอเค ก็โอเคเดี๋ยวตอนนี้มีอยู่200ซื้ออะไรได้บ้างมีอยู่200 บาทซื้ออะไรได้บ้างเอ่ย ซื้ออะไรไม่ได้เลยอะ <laughs> ซื้ออะไรไม่ได้เลยคืออะไรโอ้มีแต่แพงๆทั้งนั้นเลยนะคะตอนนี้แม่โอเคไปเอาตังค์ก่อน อ่ะเรามาดูฝั่งนี้บ้างว่ามีอะไรถูกๆนะคะ อ่ะ500 บาทตรงนี้แหละ อะไรเนี่ยประตูโอ้โห นี่คือประตูนะคะอ่ะเปิดออกไป โอเค แล้วก็เปิดเข้าไปอ๋อโอเคอ่ะเหมือนใน Minecraft มากๆเลยนะคะแหมการประตูนะ อ่ะแล้วก็มาเอาตังค์เรื่อยๆนะคะโอ้โหตอนนี้คือของในบ้านทุกอย่างคือแพงหมดแล้วอะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าตรงนี้คืออะไรเนี่ย800ฟึบโอ้โหเป็นกำแพงของตัวบ้านเรานั่นเองนะคะตอนโอ้โหเพิ่งได้มากำแพงเดียว โอ้ my god กำแพงละ800อ่ะ ค่อยๆต่อเติมกันไปโอเคค่ะวันนี้อันนี้นิวก็เดี๋ยวจะมาสร้างอื่นๆกันต่อนะคะหลังจากที่ไปสะสมตังค์มาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นประตูนะนี่ไงประตู ช่วยเปิดออกไป <laughs> เป็นประตูนะคะ อันนี้อ่ะมาดูอันต่อมากันนะคะโอ้โหอันนี้ราคา1,200คืออะไรเนี่ยโอ้มีกล่องอันนี้ด้วยนะคะ เป็นกล่องคราฟของนั่นเองนะคะโอเคมาดูอันต่อมานะคะ อันต่อมาเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยปุ๊บ600โอ้โหคืออะไรเนี่ยกำแพงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นประตูโอ้โหประตูเช่นกัน อ่ะอันนี้คืออะไรปุ๊บโอ้อันนี้ก็เป็น เหมือนกำแพงเอ้ยมีหน้าต่างด้วยอ๋อเป็นกำแพงแล้วก็มีหน้าต่างด้วยนะคะ อันนี้คืออะไรหน้าต่างแน่ๆเลยนี่ไงหน้าต่างจริงด้วย โอ้โห มีหน้าต่างด้วยนะคะนี่จะเป็นหน้าต่างเหมือนกันเน่ โอ้โหหน้าต่างนี่คือเหมือนในเกม Minecraft มากเลยนะคะ ดูดิ มีความแบบว่ากระจกยังเป็นเหลี่ยมเป็นบล็อกอ่ะ เท่มากๆเลยค่ะอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยชุบอะไรอ่ะอะไร <laughs> คืออะไรเนี่ยเมื่อกี้เราเสียไปตั้ง1,000มันคืออะไร นี่ไงเราก็ได้เริ่มได้บ้านมาแล้วนะคะ เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนั่นเอง อ่ะโอเคเอาไม่นั่งสิไม่นั่ง อันนี้คืออะไรเนี่ยหน้าต่างเหมือนกันนะอ่ะทำหน้าต่างให้ครบก่อนเจ๊นี่หน้าต่างเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค หน้าต่างเราครบแล้ว อันนี้มัน2,500ไม่พอต้องไม่เอาอีกใช่ค่ะก็มาดูกันว่าอันนี้มันคืออะไรปุ๊บออกไปแล้วนี่คืออะไรเนี่ยปุ๊บโอ้โหคืออะไรอ่ะอ๋อ เป็นนี่ขึ้นไปนะคะ อะไรนะเขาเรียกว่าผนังเอ้ยไม่ใช่ผนัง เพดานเพดานขึ้นไปนั่นเองขอดูด้านนอกหน่อยนี่ โอ้ข้างบนยังมีอีกชั้นหนึ่งนะเนี่ย โอ้มีหลายชั้นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้โอเคค่ะบ้าน tycoon ใน Minecraft ของนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวพอแต่ครั้นี้ก่อนละกันนะ ก็บ้านก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็แหมสวยงามเลยทีเดียวอ่ะโอเคค่ะ วันนี้นิวก็ได้มาเล่นในแบบนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบเล่น Minecraft นะคะ ก็ลองมาเล่นดูนะคะ ก็เป็นแบบที่สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เสมือนจริงมากๆอ่ะโอเค เดี๋ยวนิวกับเหมียวช้างเนี่ยจะว้า โอ้กระเด็นมานี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปสู้กับซอมบี้กันอีกรอบนึงนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะเอ้ยช่วยมาแล้วมาสิมาสิเจ้าซอมบี้เอ้ยเจ้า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 ว้าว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 ตายซะตายเรียบ